ไม่ว่าใครจะสายประวัติศาสตร์หรือคนทั่วๆไป ก็คงเคยได้ยินชื่อของนโปเลียนกันมาบ้างแล้ว วันนี้ผมก็จะมาเล่าประวัติศาสตร์ของจักรพรรดินโปเลียนโบนาปาร์ตทั้งก่อนและหลังที่ชายคนนี้จะกลายเป็นผู้ยิ่งใหญ่ และบริบทโลกณขณะนั้นเป็นอย่างไรบ้าง เรื่องนี้ต้องย้อนกลับไปในศตวรรษที่ 18 ณ ช่วงเวลานี้ฝรั่งเศสปกครองโดยกษัตริย์หลุยส์ที่ 16 แห่งราชวงศ์บูบง เมืองใหญ่ๆยังคงปกครองด้วยราชวงศ์เก่า เหล่าขุนนางสวมเสื้อคลุมทองคำเดินผ่านตอกซอกซอยที่ประชาชนอดอยาก ค่ำคืนหนึ่งในปารีส แสงไฟระยิบระยับจากพระราชวังแวร์ซาย มันช่างตัดกับเสียงท้องร้องของชาวบ้านที่ต้องทนกินขนมปังผสมกับขี้เลื่อย นี่คือฝรั่งเศสมหาอำนาจของยุโรปที่เปราะบางเกินกว่าที่ใครจะเข้าใจ กับคำพูดที่ว่าให้พวกเขากินขนมเค้กสิ ของพระนางมารีอองโตเนต แม้จะไม่มีหลักฐานว่าเธอกล่าวจริงๆ แต่ก็กลายเป็นสัญลักษณ์แห่งความไม่รู้ร้อนรู้หนาวของราชวงศ์ ขณะเดียวกันในเกาะอังกฤษ ราชวงศ์ฮันโนเวอร์ยังคงข่มราชวงศ์อื่นด้วยกองทัพเรือของตนเอง ที่ดินแดนปรัสเซีย ระบอบกษัตริย์นิยมเข้มแข็งขึ้น และกำลังฟื้นฟูเศรษฐกิจ มันคือระบอบกษัตริย์นิยมแบบมีประสิทธิภาพ และกำลังกลายเป็นแม่แบบของรัฐทหารทั่วโลก ขณะที่รัสเซียของแคทเธอรีนมหาราช ยิงเหล็กผู้ถือครองอำนาจในจักรวรรดิที่ยิ่งใหญ่ที่สุดในโลก เริ่มขยายตัวจากตะวันตกสู่ยูเรเซีย จากทะเลดำสู่เทือกเขาคอเคซัส โลกกำลังเข้าสู่ความเปลี่ยนแปลงครั้งยิ่งใหญ่ ฝรั่งเศสในยุคนั้นแบ่งเป็น3ฐานันดร ฐานันดรที่1คือพระสงฆ์ ฐานันดรที่2คือขุนนาง ฐานันดรที่3คือชาวบ้านพ่อค้ากรรมกรหรือประชาชนทั่วไป 2ฐานันดรแรกนั้นนับเป็น 2% ของประชากร แต่กลับถือครองที่ดินมากกว่า 60% และไม่ต้องเสียภาษีแม้แต่สตางค์เดียว แต่คนที่ต้องจ่ายภาษีนั้นกลับเป็นผู้ที่ไม่มีเงิน ในฐานันดรที่3หรือคนธรรมดา ต้องแบกภาษีเกษตร ภาษีรายได้ ภาษีศีลธรรม และอื่นๆ แถมยังต้องให้ลูกชายไปเป็นทหารในกองทัพ ที่ไม่ได้ทำสงครามเพื่อประชาชน แต่ทำเพื่อเกียรติของกษัตริย์ ในชนบทมีเด็กหิวโหยมากมาย ชาวนายอมเผาทุ่งของตัวเองเพื่อไม่ต้องการจ่ายภาษี ภายในเมืองแรงงานต้องทำงานมากกว่า 14 ชั่วโมง เพื่อแลกเศษขนมปัง ในขณะที่แวร์ซายกษัตริย์เต้นรำ 40 คืนในเดือนเดียว นี่คือระบบที่ไม่อาจปฏิรูป แต่ต้องถูกโค่น วอลแตร์ได้กล่าวเอาไว้ ปลายศตวรรษที่ 18 นักปรัชญาเริ่มตั้งคำถามกับสวรรค์ และคำถามที่ราชาไม่อาจตอบ วอลแตร์วิจารณ์ศาสนจักร รุสโซเสนอสัญญาประชาคม ให้ประชาชนมีสิทธิ์มากขึ้น มงเตสกิเออเสนอการแบ่งอำนาจ 3 ส่วน บริหาร นิติบัญญัติ และตุลาการ มนุษย์เกิดมาอย่างเสรี แต่กลับถูกล่ามโซ่ทุกแห่งหน กล่าวโดยชองแซกฮุสโซ ประชาชนเริ่มเปิดวงสนทนาในคาเฟ่เล็กๆ ในปารีส การปฏิวัติอเมริกาในคริสตศักราช 1776 จุดประกายให้ประชาชนฝรั่งเศสคิดว่าพวกเขาล้มราชาได้ แล้วทำไมเราจะทำไม่ได้ ฝรั่งเศสสนับสนุนอเมริกาในสงครามกับอังกฤษ เงิน ทอง เรือรบ ทั้งหมดนี้คือค่าใช้จ่ายเพื่อศักดิ์ศรีของฝรั่งเศส ไม่ใช่เพื่อเสรีภาพประการใด แต่สิ่งที่ได้มากลับกลายเป็นหนี้จำนวนมหาศาล และเศรษฐกิจที่กำลังล่มสลายอีกไม่นาน จนคริสตศักราช 1788 เกิดภัยแล้งรุนแรง ทำให้พืชล้มตาย ราคาขนมปังพุ่งขึ้นกว่า 3 เท่า ประชาชนจะอยู่ได้อย่างไร ผู้หญิงยืนเข้าแถวซื้อขนมปังเป็นวันๆ ขณะที่ขุนนางเปลี่ยนชุด 12 ครั้งต่อสัปดาห์ และไม่เคยซ้ำกันเลยแม้แต่ชุดเดียว ขอเดชะ ใต้ฝ่าละอองธุลีพระบาท ข้าพเจ้าขอถวายรายงานด้วยความเคารพยิ่ง แผ่นดินของพระองค์กำลังสูญเสียทรัพย์สินอันเป็นสายเลือดของรัฐ รายได้จากภาษีมิอาจเลี้ยงราชสำนักและกองทัพได้พร้อมกัน เสบียงในคลังหลวงลดลงทุกเดือน พระราชทรัพย์ที่มีก็ต้องแบ่งจ่ายไปยังศึกสงครามนอกแผ่นดิน แต่หากจะกล่าวถึงภัยร้ายแรงกว่านั้น คือศัตรูจากภายนอกยังกินงบประมาณเพียงครึ่ง แต่อีกครึ่งหนึ่งกลับถูกกลืนหายโดยศัตรูที่สวมเสื้อคลุมอยู่ภายในวัง ข้าพเจ้าหมายถึงบรรดาขุนนางที่อ้างรับใช้ราชบัลลังก์แต่กลับซ่อนความละโมบโลภมากไว้ใต้เสื้อคลุมกำมะหยี่ ทรัพย์หลวงถูกใช้อย่างไม่เกิดผล มีการเบิกเบี้ยเลี้ยงซ้ำซ้อน จัดงานเลี้ยงแทบไม่ได้หยุดหย่อน ข้าพเจ้าใคร่กราบทูลว่าหากไม่ได้ทรงวินิจฉัยพระราชคลัง ขนมปังของราษฎรจะเหลือเพียงแค่ชื่อในพจนานุกรม เมื่อระบบภาษีไม่สามารถเลี้ยงประเทศนี้ได้ กษัตริย์หลุยส์ที่ 16 จึงเรียกประชุมสภาฐานันดรในปี 1789 เพื่อหาทางปฏิรูป แต่ท่านไม่รู้เลยว่าเพลิงแห่งการปฏิวัติกำลังจะถูกจุดขึ้น 14 กรกฎาคม คริสตศักราช 1789 ประชาชนลุกฮือบุกคุกบัสตี นี่คือจุดเริ่มต้นของการปฏิวัติ กองศึกดังไฟลุกท่วมสัญลักษณ์แห่งอำนาจ โลกทั้งใบกำลังสั่นสะเทือนด้วยพายุ จงเขียนประวัติศาสตร์ด้วยเลือด ไม่ใช่ด้วยหมึก นี่คือคำกล่าวของกลุ่มฮัจเจกูบัง ในชนบทนั้นมีขุนนางมากมายถูกแขวนคอตามต้นไม้ และในปารีสพระสงฆ์ถูกบังคับให้สาบานตนต่อรัฐ ยุโรปเริ่มหวาดกลัวว่าการปฏิวัตินี้จะลุกลามไปถึงราชบัลลังก์ของตน ขณะเดียวกันรัสเซียขยายตัวสู่โปแลนด์ อเมริกาเพิ่งเป็นรัฐอิสระกำลังจัดระบบใหม่ จีนอยู่ปลายราชวงศ์ชิง สงบภายนอกแต่ปะทุภายใน อังกฤษยังคงปกครองอินเดียและเป็นเจ้าแห่งทะเลณขณะนั้น ยุโรปเหมือนเป็นสนามหมากรุก ราชวงศ์ต่างๆเฝ้าจับตามองฝรั่งเศสพร้อมเตรียมทำสงคราม ถ้าหากฝรั่งเศสปฏิวัติสำเร็จพรุ่งนี้ไฟจะลุกที่เบอร์ลินและเวียนนา สมเด็จพระจักรพรรดิแห่งออสเตรียกล่าวไว้ และฝรั่งเศสก็เลือกทำสงครามก่อน เพื่อส่งออกการปฏิวัติสู่โลก และนั่นคือบริบทณขณะนั้น ย้อนกลับไปในคศ 1769 บนเกาะเล็กๆ ที่มีชื่อว่าคอซิกาที่เพิ่งตกเป็นของฝรั่งเศสได้ไม่ถึงปี ณ เมืองอาชักชิโอ เด็กชายคนหนึ่งได้ถือกำเนิดในครอบครัวเล็กๆ เขามีชื่อว่า Napoleone ดิโบนาปาเต ก่อนที่ภายหลังจะเปลี่ยนชื่อเป็นนโปลีโอนีโบนาปาเต หรือถ้าเรียกเป็นภาษาไทยก็นโปเลียนโบนาปาร์ต เขาเกิดในครอบครัวชาวอิตาเลียนที่พูดภาษาคอร์ซิกัน มีเชื้อสายขุนนางท้องถิ่นแต่ฐานะดอนต่ำ เด็กคนนี้ไม่รู้เลยว่าวันหนึ่งจะได้นั่งบนบัลลังก์ของจักรวรรดิ ฉันเกิดมาเพื่อต่อสู้ ไม่ใช่เพื่ออยู่อย่างคนธรรมดา นโปเลียนในวัยหนุ่มได้เขียนเอาไว้ ช่วงวัยเด็กเขาถูกกลั่นแกล้งอยู่บ่อยครั้ง เพราะฐานะต่ำต้อย นโปเลียนถูกส่งไปเรียนที่ฝรั่งเศสลำพัง ถูกล้อเลียนเพราะพูดฝรั่งเศสไม่ชัด แต่นโปเลียนไม่เคยตอบโต้ แต่เขาตอบด้วยคะแนนสอบและตำราอุทกศาสตร์ทหาร เขาเรียนหนังสือเกี่ยวกับทหารด้วยความเงียบขรึม และไม่ต้องการสุงสิงกับใคร พร้อมด้วยสมุดวาดยุทธการเต็มห้อง ในวัย 16 ปีเขาได้รับตำแหน่งผู้หมวด และเริ่มเดินทางจากโรงเรียนสู่สนามรบ จากคนที่ไม่มีใครเชื่อ สู่คนที่ทั้งยุโรปต้องจดจำไปตลอดกาลในอนาคต โลกก่อนนโปเลียนคือโลกที่กำลังร้าว ฝรั่งเศสคือประเทศที่รอวันแตกสลาย และนโปเลียนคือผลผลิตของความวุ่นวายเหล่านั้น แต่ก็เป็นผู้ที่เปลี่ยนมันให้กลายเป็นอาณาจักร ข้าไม่ใช่พระเจ้า แต่ข้าคือชายที่พระเจ้าทำหล่นลงมา ท่ามกลางไฟที่กำลังเดือดผุดๆ โดยนโปเลียนโบนาปาร์ต ก่อนที่เขาจะสวมมงกุฎ ก่อนเสียงกลองจะดังที่วอเตอร์ลู ก่อนที่ชื่อของเขาจะกลายเป็นชื่อของยุค โลกสั่นสะเทือน ก่อนที่เขาจะปรากฏตัว และโลกไม่เหมือนเดิมอีกต่อไป เรามาต่อจากตอนต้นในปี 1789 ทั่วปารีสร้อนแรงยิ่งกว่าแดดฤดูร้อนของตะวันที่เคลื่อนเข้ามาใกล้โลก เสียงตะโกนของประชาชนสั่นไหวพระราชวังแวร์ซาย สภาฐานันดรประชาชนลุกฮือขับไล่ ในวันที่ 14 กรกฎาคมคุกบาตีถูกทำลาย ขุนนางเริ่มหลบหนี บ้างก็หลบออกนอกประเทศ บ้างก็ไม่ได้หลบไปไหน ผู้หญิงปารีสเดินเท้าหลายสิบกิโลไปล้อมพระราชวังแวร์ซายขอเพียงแค่เศษขนมปังเท่านั้น ข้าพเจ้าเห็นความกลัวในดวงตาของราชินีมากกว่าทุกสนามรบที่ข้าเคยเจอ มาคีเดลาฟาเยตกล่าวเอาไว้ เมื่อไม่มีราชาที่เชื่อถือได้ศาสนาก็ไม่ใช่คำตอบ เมื่อรัฐไม่มีคำอธิบายสิ่งที่เกิดขึ้นก็คือการล้างบาง ยุคแห่ง Reign of Terror ก็ได้เริ่มขึ้น โรบสปีแยร์ผู้นำของกลุ่มเจโคแบงประกาศว่าใครที่ไม่ฝักใฝ่ฝ่ายปฏิวัติคือศัตรู และศัตรูต้องลงหลุม คุณธรรมหากปราศจากความหวาดกลัวคืออนาธิปไตย มากกว่า 17,000 คนถูกประหารด้วยกิโยติน ไม่มีใครแน่ใจว่าพรุ่งนี้เช้าจะได้ตื่นมาพร้อมศีรษะหรือไม่ จนในปีคริสตศักราช 1793 นโปเลียนโบนาปาร์ตในวัย 24 ปีได้รับมอบหมายให้นำหน่วยปืนใหญ่เข้าปิดล้อมและโจมตีเมืองตูลง ซึ่งในขณะนั้นได้ลุกฮือต่อต้านรัฐบาลปฏิวัติและเปิดเมืองให้กองเรืออังกฤษกับสเปนเข้ามายึดครอง ภายในไม่กี่วันเขาสามารถยึดเมืองคืนจากกบฏที่ร่วมมือกับอังกฤษ การวางแผนของนโปเลียนในการใช้ปืนใหญ่ควบคุมเนินเขาและท่าเรือ ทำให้นำไปสู่ชัยชนะของทัพปฏิวัติมีบันทึกว่ากระสุนปืนใหญ่ของนโปเลียนพุ่งทะลุความสงสัยของแม่ทัพทุกคน จากชัยชนะครั้งนี้และทำให้เขาได้เลื่อนขึ้นเป็นนายพลจัตวาเป็นครั้งแรกของชีวิต และเริ่มถูกจับตามองจากผู้มีอำนาจในปารีส เขายังอายุน้อยแต่กล้าตัดสินใจเหมือนชายวัย50 อดีตผู้บัญชาการกองทัพใต้กล่าวไว้ในปี 1793 ยุทธการตูลงถือเป็นจุดเริ่มต้นของการแจ้งเกิดทางการทหารของนโปเลียน ณ กรุงปารีส ฤดูใบไม้ร่วงปี 1975 ประชาชนจำนวนหนึ่งไม่พอใจกับทิศทางของการปกครองแบบใหม่ โดยเฉพาะพวกที่ฝักใฝ่ราชาธิปไตย หรือ Royalist คนเหล่านั้นเตรียมลุกฮือด้วยอาวุธ ความแค้น และความหวังใหม่ที่จะฟื้นคืนบัลลังก์ให้กับกษัตริย์ ณ วันที่ 5 ตุลาคมคริสตศักราช 1795 กองกำลังฝ่ายราชาธิปไตยนับหมื่นคนบุกเข้าปารีส เป้าหมายก็คือทำลายสภาแห่งชาติ ศูนย์กลางอำนาจใหม่ของระบอบใหม่ รัฐบาลไม่เหลือใครที่กล้าพอจะสู้ ระหว่างที่รัฐบาลปฏิวัติเริ่มตื่นตระหนก ผู้นำหลายคนวิ่งหนีหลบเข้าไปในห้องโถง พวกเขามองหาผู้นำทหาร แต่เหล่านายพลคนสำคัญยังไม่กลับจากสนามรบ และทหารที่เหลือไม่กล้าลั่นไกใส่ประชาชน จนกระทั่งชื่อหนึ่งถูกเอ่ยขึ้นมาในห้องนั้น นั่นคือโบนาปาร์ตเด็กหนุ่มจากคอสซิกา ผู้ที่เคยปราบกบฏในเมืองตูลงเมื่อ2 ปีที่แล้ว และมียุทธการปืนใหญ่อยู่ในมือ พวกเขาหันไปหานายพลที่ไม่ได้มีกองทหารมากมาย แต่มีความสามารถในการวางแผน ทุกอย่างมันดูเงียบสงบ ไม่มีเสียงปรบมือต้อนรับ ไม่มีคำประกาศใดๆ แต่มีเพียงคำถามเดียวจากเจ้าหน้าที่รัฐบาล บอกว่าคุณกล้าสู้กับฝูงชนหรือไม่ เขาตอบเพียงสั้นๆว่าส่งปืนใหญ่ให้ข้า โบนาปาร์ตต้องรีบวางแผน เพราะเวลาเหลือน้อยเต็มทน เขาสั่งจอมพลมูราดควบม้าไปยึดคลังปืนใหญ่ที่แซงซูปิส และเริ่มวางแนวปืนใหญ่รอบถนน บังคับจุดยุทธศาสตร์เล็งเข้าสู่ใจกลางของฝ่ายกบฏ ขณะที่ผู้คนหลายพันคนเริ่มเคลื่อนขบวนตะโกนด่ารัฐบาล นโปเลียนยังไม่ยิงแต่รอ ฝูงชนเข้าใกล้ระยะที่ไม่มีใครหลบได้ ไม่จำเป็นต้องต่อรอง ไม่ต้องรอคำสั่ง ข้าให้คำตอบแก่พวกเขาด้วยกระสุน100 นัด ผู้ก่อจลาจลหลายร้อยคนล้มตาย มีผู้เสียชีวิตจำนวนมาก ฝ่ายกบฏแตกกระจาย แต่สภารอด และนโปเลียนกลายเป็นผู้พิทักษ์ระบอบปฏิวัติ เหตุการณ์นี้ทำให้เขาได้ฉายาว่า The General Who Saved the Revolution และถูกแต่งตั้งให้เป็นนายพลเต็มตัวในวัย 26 ปีเท่านั้น ในปี 1796 ฝรั่งเศสแต่งตั้งนโปเลียนให้คุมกองทัพในอิตาลี และช่วงเวลานี้ฝรั่งเศสยังอยู่ในไฟแห่งการปฏิวัติ แต่ต้องทำสงครามกับศัตรูที่รายล้อมทั้งทวีป แนวรบทางอิตาลีถูกมองว่าเป็นแนวรบที่อ่อนแอที่สุด กองทัพที่นั่นมีแต่คนอดอยาก เสื้อผ้าขาดลุ่ย อาวุธล้าสมัย ทหารหลายคนยังไม่รู้ว่าผู้บังคับบัญชาคนใหม่ของพวกเขา ไม่ใช่ขุนนาง ไม่ใช่แม่ทัพที่มีชื่อเสียง แต่คือชายหนุ่มวัย 26 ปีจากคอสซิกา ที่ชื่อว่านโปเลียนโบนาปาร์ต เขาไม่ได้แจกเหรียญตา ไม่ได้พูดเรื่องชาติหรืออุดมการณ์ แต่ขึ้นเวทีและพูดเพียงว่า ทหารของข้า ข้ารู้เจ้าจน ข้ารู้ว่าเจ้าไม่มีอาหาร แต่ข้าจะนำพาเจ้าสู่หุบเขาแห่งความรุ่งเรือง เพียง 24 ชั่วโมงต่อจากนี้ พวกเจ้าจะมีเงิน พวกเจ้าจะมีขนมปัง และพวกเจ้าจะได้ชัยชนะ ไม่มีใครรู้ว่าเขาเอาความมั่นใจมาจากไหน แต่เสียงของเขามีความแข็งกร้าวแน่วแน่จนทหารเชื่อ แม้ไม่ได้เห็นอะไรเลยตรงหน้า พวกเขาก็ยังเดินตาม ทหารเหล่านี้เชื่อว่าจะชนะจริงๆ จากนั้นภายในเวลาไม่กี่เดือนกองทัพฝรั่งเศสในอิตาลีเอาชนะออสเตรียและกองทัพร่วมอิตาเลียน ทำลายศัตรูได้อย่างราบคาบ ชัยชนะที่โรดี้ทำให้กองทัพเชื่อว่าเขาคือผู้นำที่เหนือมนุษย์ การรบที่อาร์คอร์และรีวอย ทำให้ออสเตรียต้องถอนกำลัง เมืองต่างๆเช่นมิลานเวโรนามองตัว ยอมจำนนและนโปเลียนไม่เพียงรบ แต่ยังเจรจาสันติภาพด้วยเงื่อนไขของฝรั่งเศสฝ่ายเดียว ออสเตรียลงนามในสนธิสัญญาแคมโปโฟมิโอ ฝรั่งเศสได้พื้นที่ได้อำนาจได้เกียรติยศและศักดิ์ศรี แต่นโปเลียนได้มากกว่านั้น เขาได้ความจงรักภักดีจากทั้งทหารและประชาชน มีทหารเพียงไม่กี่คนในประวัติศาสตร์ที่ชนะด้วยคำพูดก่อนที่จะชนะด้วยปืน ชื่อของเขาเริ่มถูกพูดถึงในโต๊ะนักการเมืองบนหน้าหนังสือพิมพ์และในห้องประชุมของราชวงศ์ยุโรป ชายผู้นี้ไม่เพียงแต่เป็นนายพลแต่คือเงาของอนาคตที่กำลังคืบคลานสู่ยุโรป ฝรั่งเศสเตรียมเริ่มมองออกไปนอกยุโรป นโปเลียนได้รับคำสั่งลับให้ยกทัพสู่อียิปต์เพื่อปิดเส้นทางการค้าของอังกฤษสู่เอเชีย ในปี 1798 เขาเดินทางพร้อมกับกองทัพ พร้อมนักวิทยาศาสตร์ นักโบราณคดี และพร้อมความทะเยอทะยานที่ไม่มีใครสามารถหยุดได้ ระหว่างเดินทางกองทัพฝรั่งเศสตั้งค่ายอยู่ใต้มหาพีระมิดแห่งกีซา ท่ามกลางทะเลทรายที่ร้อนระอุในกลางวันและหนาวเหน็บในยามค่ำคืน คืนนั้นนโปเลียนโบนาปาร์ตเข้าไปในมหาพีระมิดเพียงลำพัง เข้าไปในห้องลับยามพลบค่ำ การเข้าไปไม่ใช่เพื่อศึกษาไม่ใช่เพื่อวัดขนาดห้อง แต่เพื่อเพียงขอสงบจิตสงบใจข้างในโดยไม่อนุญาตให้ทหารคนใดติดตามเข้าไป เสียงฝีเท้าในทางเดินแคบๆ ท่ามกลางแสงจากคบเพลิง เขาเดินลึกเข้าไปใน King Chamber ห้องศักดิ์สิทธิ์กลางพีระมิด ที่ครั้งหนึ่งอาจเคยเป็นสุสานของฟาโรห์ในอดีต หรือที่บางคนเชื่อว่าเป็นห้องที่เชื่อมต่อกับจักรวาล ไม่มีใครรู้ว่าเขาอยู่ข้างในนานแค่ไหน บ้างก็ว่า2 ชั่วโมง บ้างก็ว่าเกือบทั้งคืน แต่สิ่งที่น่าขนลุกยิ่งกว่านั้น คือเมื่อเขาเดินออกมา ทหารที่รออยู่บอกว่าสีหน้าของนโปเลียนดูซีดลงไป มีเหงื่อท่วม และสายตานิ่งผิดปกติ ไม่มีคำพูด ไม่มีรอยยิ้ม ไม่มีคำอธิบายใดๆทั้งสิ้นจากปากเขา จนกระทั่งมีทหารคนหนึ่งที่กล้าถาม ท่านเห็นอะไรข้างในหรือ ทำไมท่านถึงดูแปลกไป นโปเลียนตอบเพียงสั้นๆว่า อย่าถามเลย เพราะพูดไปก็ไม่มีใครเชื่ออยู่ดี นักประวัติศาสตร์บางคนเชื่อว่าค่ำคืนนั้นนโปเลียนไม่ได้ออกมาจากพีระมิดแต่เป็นนโปเลียนโบนาปาร์ตคนใหม่ที่ไม่เหมือนเดิมเขากลายเป็นคนที่จริงจังมากขึ้นกลายเป็นคนที่เยือกเย็นขึ้นกลายเป็นผู้นำที่ไม่มีความลังเลในคำสั่งอีกต่อไป นั่นคือประโยคเดียวและไม่เคยพูดถึงมันอีกเลยจนกระทั่งบั้นปลายชีวิตของเขา จากเด็กหนุ่มที่ไม่มีใครฟังสู่เสียงปืนใหญ่ที่สะเทือนทั่วยุโรป จากทหารรับใช้สู่บุคคลที่โลกจะต้องฟังและนี่คือจุดเริ่มต้นของจักรพรรดิผู้เปลี่ยนแผนที่ของโลกณวันที่ 21 กรกฎาคม ปี 1798 พื้นทรายของอียิปต์มาถึงจุดเดือด พวกเขาไม่ชินภูมิอากาศ ภูมิประเทศก็ไม่คุ้นเคย ณ ริมฝั่งแม่น้ำไนล์ทหารฝรั่งเศสกว่า 25,000 นายยืนเคียงบ่าเคียงไหล่กัน เหงื่อไหลราวกับหยาดฝน แม้แต่สายลมยังเงียบสงบ พวกเขายืนอยู่ต่อหน้ากองทัพมามลุก นักรบแห่งทะเลทรายผู้ครองอียิปต์มานานแสนนาน มีจำนวนกองทัพกว่า 30,000 คนบนหลังม้าอาหรับ พร้อมดาบที่เงาวาวยิ่งกว่าดวงตะวัน ฝรั่งเศสไม่มีแผนที่ไม่มีคู่มือ ไม่ชินภูมิประเทศไม่มีทหารท้องถิ่นนำทัพ แต่พวกเขามีสิ่งเดียวที่ศัตรูไม่มีนั่นคือ นโปเลียนโบนาปาร์ตก่อนจะเริ่มศึกนโปเลียนยืนต่อหน้ากองทัพและกล่าวว่าทหารของข้าจากยอดพีระมิดเหล่านั้น วิญญาณแห่งประวัติศาสตร์กำลังจ้องมองพวกเขาอยู่ไม่มีคำขู่ว่าจงตายไม่มีคำมั่นว่าจะรอด มีเพียงศักดิ์ศรีที่ต้องรักษาไว้ต่อหน้าฟาโรห์ในตำนานนโปเลียนไม่ต้องการประจันหน้าตรงๆแต่เลือกที่จะจัดทัพแบบวางทหารเป็นบล็อกสี่เหลี่ยม ล้อมรอบด้วยปืนใหญ่และปืนยาวมีทหารอยู่ข้างในและมีปืนใหญ่อยู่ข้างนอก เมื่อกองทัพมามลุกควบม้าพุ่งเข้าใส่อย่างบ้าคลั่งพวกเขากลับต้องพบกับกำแพงเหล็กและกระสุน ทุกครั้งที่บุกเข้ามาก็ล้มทุกครา เหมือนคลื่นที่กำลังปะทะโขดหิน เสียงกลองฝรั่งเศสดังขึ้นเสียงปืนใหญ่สะเทือนมหาพีระมิด ม้าล้มคนล้มตายมามลุกล่าถอยมิอาจต้านทานได้ไหว ภายในไม่กี่ชั่วโมงกองทัพมามลุกพินาศ ทหารนับพันเสียชีวิต แม่น้ำไนล์กลายเป็นสีเลือดเหมือนในตำนาน ชัยชนะครั้งนี้ดังไกลจนสร้างความหวาดกลัวไปทั่วยุโรป นี่ไม่ใช่แค่ทหารแต่มันคือประกาศสิทธิ์ว่านโปเลียนไม่ใช่ชื่อคนแต่คือชื่อยุคที่จะต้องถูกเขียนขึ้นใหม่บนหน้าประวัติศาสตร์ในอนาคต ข้าไม่ได้มาที่นี่เพื่อปล้นสุสานฟาโรห์ข้ามาเพื่อสร้างตำนาน และมาเพื่อประกาศศักดาของทหารที่เคียงข้างกายข้า แต่แล้วไม่กี่สัปดาห์หลังชัยชนะ หลังเสียงปืนใหญ่เงียบลง แต่เสียงของคลื่นลมทะเลที่ปะทะเข้ากับตัวเรือกลับดังขึ้นแทน เข้ามาที่ 1 สิงหาคมค.ศ. 1798 ณ ทะเลเมดิเตอร์เรเนียนที่อ่าวอาบูครีนอกเมืองอเล็กซานเดรีย กองเรือรบฝรั่งเศสจำนวน 13 ลำจอดทอดสมอด้วยความมั่นใจ เพราะไม่คาดคิดว่าศัตรูจะกล้ามาโจมตีในยามค่ำคืน แต่พวกเขาประเมินผิดไปหน่อย เพราะอังกฤษไม่จำเป็นต้องรอแสงอาทิตย์ อังกฤษนำทัพโดยชายที่ชื่อว่าพลเรือเอกโฮเรเชียโอเนลสัน กองเรืออังกฤษ 14 ลำลอบเข้ามาโดยใช้ความเงียบเป็นอาวุธ ในขณะที่ฝรั่งเศสกำลังย่ามใจ ไม่มีเสียงดนตรีไม่มีสัญญาณไฟใดๆทั้งสิ้น เพียงไม่นานหลังเข้าใกล้ก็มีคำสั่งว่าเข้าโจมตีทางด้านนอกและด้านในแนวเรือของฝรั่งเศส และในตอนนั้นเรือฝรั่งเศสลอยเรียงกันเป็นแถวไม่ทันระวังตัว ไม่คิดว่าด้านฝั่งตื้นจะมีใครกล้าเสี่ยงแล่นเรือเข้าไป แต่ก็คิดผิดเพราะเรืออังกฤษสามารถทำได้ พวกเขาบุกทั้งด้านนอกและขนาบด้านในทำให้กองเรือฝรั่งเศสตกอยู่ในล้อมของปืนใหญ่ กลางการต่อสู้ที่นานนับชั่วโมง เวลา 22 นาฬิกาเรือธงของฝรั่งเศสที่ชื่อว่าลุยยอง เรือที่ใหญ่ที่สุดหนักที่สุด และสง่างามที่สุดในสมรภูมิ เกิดระเบิดขึ้นเสียงดังกึกก้อง ดังไปถึงชายฝั่งที่อยู่ไกลไปหลายไมล์ไฟลุกท่วมเรือทั้งลำ ลูกเรือหลายคนถูกเผาทั้งเป็น เศษไม้ลอยเต็มทะเลควันดำพุ่งพวยขึ้นฟ้า คล้ายมหาสมุทรกำลังมีไฟลุกไหม้ เพียงในชั่วพริบตาเดียวเท่านั้น ฝรั่งเศสสูญเสียหัวใจของกองทัพเรือในทะเลเมดิเตอร์เรเนียน ฝรั่งเศสแพ้แบบราบคาบ อังกฤษยึดครองทะเลและชายฝั่งของอียิปต์ได้สำเร็จ นโปเลียนโบนาปาร์ตผู้ชนะยุทธการแห่งพีระมิด กลับไม่มีทางออกจากอียิปต์ได้อีกต่อไป เส้นทางการสื่อสารกับฝรั่งเศสถูกตัดขาด และกองทัพทางเรือกำลังพินาศ อาหารก็เริ่มขาดแคลน ไม่มีอาหารสำรอง ข่าวจากยุโรปเงียบสนิทถูกตัดขาดโดยสมบูรณ์ และที่สำคัญเขาไม่ได้อยู่บนเรือเลยแม้แต่วันเดียว จากเป็นนายพลแต่บัดนี้เขากลายเป็นนักโทษแห่งทะเลทราย เขาแพ้ครั้งแรกแต่เขาไม่ได้หายไปไหน ชัยชนะชั่วครู่เป็นเรื่องธรรมดา แต่ชัยชนะที่กลายเป็นบทเรียนคือสิ่งที่เปลี่ยนคนธรรมดาให้กลายเป็นผู้นำ จากบันทึกของนายพลเบติเยฝ่ายเสนาธิการ นี่คือชัยชนะครั้งแรกของเนลสัน และในคืนที่เงียบสงบกันนั้นเองที่กองทัพเรือฝรั่งเศสทั้งกองติดกับดักในโลกที่พวกเขาไม่เข้าใจ และคือบทเรียนครั้งสำคัญเพราะคนที่ล้มมักจะเติบโตได้ดีกว่าเดิม ขณะที่สงครามกำลังดำเนินไปฤดูร้อนปี 1799 ในเมืองเล็กๆริมแม่น้ำไนล์ที่ชื่อว่าโรเซตา วิศวกรฝรั่งเศสคนหนึ่งที่ชื่อว่าปีแอร์ ฟองโซบูชาสกำลังควบคุมการสร้างฐานป้อมปราการตามคำสั่งของกองทัพที่ติดค้างอยู่ในอียิปต์ แต่ระหว่างขุดดินและเคลื่อนหิน เขาเจอวัตถุชิ้นหนึ่งที่เป็นหินสีดำหนักเกือบ100 กิโลกรัม มีรอยสลัก3แถวเรียงกันอย่างประณีต และบนหินนั่นเองมีอักษรถึง3ภาษา กรีก เดโมติก และฮีโรกลิฟิก นั่นคือโรเซตตาสโตน ซึ่งในอีก 20 ปีต่อมาจะทำให้นักวิทยาศาสตร์อย่างชอมโปลิยงถอดรหัสอียิปต์โบราณได้เป็นครั้งแรกในประวัติศาสตร์ การค้นพบนี้เหมือนเสียงกระซิบจากฟาโรห์ที่หลับไหลนานนับพันปี และตอนนี้มันกำลังเริ่มพูดอีกครั้งหนึ่ง นโปเลียนไม่ได้อยู่ที่นั่น เขาไม่ใช่คนที่พบโรเซตตาสโตน แต่คือคนที่พาวิศวกร 167 คน และนักวิทยาศาสตร์กว่า100ชีวิต มาพร้อมกับกองทัพ สร้างสิ่งที่มีชื่อว่า Institute d'Egypte วิทยาศาสตร์กลายเป็นพันธมิตรของสงคราม แม้เราจะติดอยู่ในอียิปต์แต่เราไม่ได้ติดอยู่ในความมืด จากบันทึกของนักปรัชญาฝรั่งเศสในกองทัพ โรเซตตาไม่ใช่อาวุธ มันไม่ใกล้เคียงเลย แต่มันคือชัยชนะของปัญญา ที่จะนำพาเขาสู่อนาคต ปลายปีคริสตศักราช 1799 ประเทศฝรั่งเศสหลังการปฏิวัติ ไม่ต่างอะไรกับประเทศที่เพิ่งฟื้นจากโคม่า รัฐบาลที่ปกครองอยู่ขณะนั้นคือรัฐบาลไดเรกทอรี ระบบการเมืองแบบสภา5คนที่ออกแบบมาเพื่อไม่ให้มีใครมีอำนาจมากเกินไป ระบบมันเหมือนจะดี แต่ในความเป็นจริงมันโคตรจะสวนทาง เพราะไม่มีใครมีอำนาจมากพอที่จะแก้ปัญหาได้เลย เศรษฐกิจก็เลยตกต่ำ เงินเฟ้อ กองทัพในต่างประเทศหมดกำลังใจ ภายในบ้านเมืองเต็มไปด้วยการลอบสังหาร วิกฤตการเมือง และความหวาดระแวงของประชาชนฝรั่งเศส พวกเขาเบื่อการต่อสู้ เบื่ออุดมการณ์ เบื่อคำสัญญาบ้าๆบอๆ แต่ในขณะเดียวกัน พวกเขากลัวการย้อนกลับไปสู่ยุคของพระราชา พวกเขาไม่ได้ต้องการกษัตริย์ แต่ก็ไม่สามารถอยู่กับความวุ่นวายได้อีกต่อไป และในช่วงเวลานั้นเอง ชื่อของคนคนหนึ่งก็เริ่มแว่วมาในหูของคนทั้งประเทศอีกครั้ง นั่นคือโบนาปาร์ต การกลับมาของชายผู้ไม่มีขบวนต้อนรับ หลังจากชนะอียิปต์แต่พ่ายแพ้ในทะเล นโปเลียนโบนาปาร์ตกับฝรั่งเศสในเดือนตุลาคมคริสตศักราช 1799 มันไม่มีเสียงแตรไม่มีขบวนทหาร ไม่มีคำประกาศต้อนรับ แต่มีสิ่งหนึ่งนั่นคือแผนการรัฐประหารที่ซ่อนอยู่ภายในใจของเขา จนมาถึงวันที่ 9 พฤศจิกายนคริสตศักราช 1799 นี่คือปีที่ 8 แห่งการปฏิวัติ ณ เช้าวันนั้นตามปฏิทินของนักปฏิวัติ นโปเลียนเดินเข้าสู่สภาในกรุงปารีส พร้อมทหารที่ภักดี ภายใต้ข้ออ้างว่ามีการลอบวางแผนก่อการร้ายในสภา เขาไม่ได้ยิงปืน ไม่ได้ใช้น้ำเสียงกดดัน ใช้คำขู่ กดหัว และใช้ความเหนื่อยล้าทางการเมืองเป็นเครื่องมือ เกิดดราม่าในห้องประชุมสภา สมาชิกบางคนลุกตะโกนเรียกเขาว่าไอ้ทรราช บางคนถึงขั้นปะทะกันกลางห้อง แต่ไม่นานเสียงก็เงียบลง เพราะเสียงกระบอกปืนจากทหารของเขากำลังล้อมอยู่ทุกประตู ภายในเวลาไม่ถึงวัน สมาชิกสภาถูกบังคับให้ลาออก การปฏิวัติครั้งนี้สิ้นสุดลงในวันเดียว การปฏิวัติสิ้นสุดลงในวันนี้ ข้าจะไม่สถาปนาบัลลังก์แต่ข้าจะสถาปนาระเบียบขึ้นมาใหม่ ในวันที่ 10 พฤศจิกายน ได้มีการประกาศจัดตั้งรัฐบาลใหม่ ชื่อว่ารัฐบาลกงสุล มีข้าราชการ 3 คน แต่มีเพียงหนึ่งเดียวเท่านั้นที่มีอำนาจจริง นโปเลียนกลายเป็นกงสุลที่หนึ่ง ตำแหน่งที่ไม่เรียกว่ากษัตริย์ ไม่เรียกว่าเผด็จการ แต่มีอำนาจมากกว่าทั้งสองอย่างรวมกัน ไม่มีเลือดสักหยด ไม่มีการประหารใดๆทั้งสิ้น แต่คือการรัฐประหารที่สะอาดและเงียบที่สุดในประวัติศาสตร์ของฝรั่งเศส วันนั้นเขาไม่ได้แค่ยึดอำนาจครับ แต่ยึดอนาคตของฝรั่งเศสทั้งประเทศ จากทหารธรรมดาในคอร์ซิกาสู่นายพล และวันนี้คือผู้ปิดฉากการปฏิวัติ ด้วยคำว่าระเบียบไม่ใช่เสรีภาพ หลังจากรัฐประหาร นโปเลียนโบนาปาร์ตไม่ได้หยุดแค่การยึดอำนาจ แต่เริ่มต้นภารกิจใหม่ ภารกิจที่ยิ่งใหญ่ไม่แพ้สงครามใดในชีวิตเขา การฟื้นฟูฝรั่งเศสจากประเทศที่เคยถูกปกครองด้วยราชา แล้วล้มลงด้วยการปฏิวัติ จากนั้นจมอยู่ในความโกลาหลทางเศรษฐกิจ แต่ตอนนี้อยู่ในมือชายคนหนึ่งที่มีศรัทธากับคำว่าระบบระเบียบ